มีกลิ่นหอมแบบพิเศษนะพี่น้องก็ต้องฉีดน้ำหอมเลยนะครับที่หมาบนำของแอนอรดีอัธชัยนะน้องชายของแอนอรดีแล้วก็ น้องคณิ้งศิริการหมอลำใจเกินร้อยน้องสาวของบอยศรีชัยประจำอยู่ที่บูธ กระสันกระไรธรรมดา ซ้ายอันนั้นทัดเงียนไป สวัสดีครับสวัสดีครับผมครับ ที่ทำไอ้ต่อยมึงต่อยเอาไปใส่ ฮะยังก่อน เอาไว้น้ำหนาก็ได้แต่ว่าไปเบิ้งมึงไปเบิ้งหม่องไปดีๆไล่
โอเค ร้อยนะ
เอามาสินะ แพทย์ไปใส่หรอปะ แพทย์ไปใส่ เออกระทบไรดาราเลยวะ ให้คุณแม่เจ้าภาพทายน้องแน่
ของไผ่นี่ของไอ้ดวงของไผ่
คุณแม่เจ้าภาพกอดกันกับลูกลูก
เอาเราเด้อ
เออกอดกันกับลูกสั่นละ
แถวสองแถวสองฝึกอ่านนะลูก
ขอหน่อยแม่ยังมาได้เลยแม่
ส่งให้หนูหน่อยนะนี่ ของอรุณมั้ง ไป แล้วจะไปเฮ็ดเนี่ย
หาได้ดอก
ใจหอมบ่
แม่แต่งชุดนี้แล้วไปก่อนเปล่าเอาตั้งแต่จากก่อน
ได้ไหมเนี่ย ของจากของกู
ยังมาคิดน้ำเพลินบอกเอาตั้งแต่
เปิดงานก่อนก็ได้
บ่เปล่าเลย โดนนะ จ้างไปด่ากัน จ้างไปด่ากัน
มาถ่ายเสร็จแล้วได้ ลืมไปว่าแต่งชุดนี้แล้วไปก่อนเปล่า
เป็นกะทิเนี่ย สมัยตะกี้ผมมา
ถ่ายรูปไปให้ผัวข่อยเบิ่งน้ำเนี่ย
เป็นหน้าบ่ว่าเกีย
โอ้ยจะหน่อย
เราใส่ชุดนี้ไง
พิมพ์ ปากกา
มันเป็นจับทาของโดน ต้องให้ในเด้อจ้า
จ้าไปเลยลูก
ต้องให้ในเด้อจ้า
นี่แม่ถ่ายรูปให้หน่อย
นี่ไม่ได้ก่อนพื้นมันมีของโอ้ยกับจ้า เอา
เฮ้ยมาที่ผมไทยกันเลย
ยังจะเสียใจคุณซอย เบิ่งเถอะแต่พูด
มักจังซี่เขาก็มักแบบนี้มักสดสด
สดสดได้จิ
มักสดสด
ท่านใดๆอยู่
เดี๋ยวผมแต่งตัวกันนะ